ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ เราอยู่ที่โยธินวันนี้มีกิจกรรมนะครับ เลือกตั้งประธานนักเรียนครับ สภาปี 64 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ รับหน้าที่เป็นกรรมการครับ เฝ้าคูหาครับ น้องฟุกนี่ มีคนลงสมัครทั้งหมด 3 คนนะครับ แล้วก็มีช่องไม่ประสงค์ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับ รับบทเป็นอะไร
เป็นกกตค่ะ
กกต.
กกต
อ๋อ
กกตย่อมาจากอะไรวะ
กรรมการการเลือกตั้ง
การเลือกตั้ง
นั่นแหละถูกต้อง
นั่นแหละจะรู้กูเป็นกรรม
ทำหน้าที่อะไรบ้างนี่ครับทำหน้าที่อะไรบ้าง
เป็นชี้เลขให้เด็กพูดเล่น
อ๋อชี้ว่า1 2 3 4 ส่วนเบอร์ไหน
คอยดูว่า สอนเด็กน้อยใช้เมาส์เนี่ยค่ะบางคนเด็กป.1
อ๋อ
ใช้เมาส์ไม่เป็น
เลือกตั้งตั้งแต่ระดับแบบเบาะจนมัธยมนะต้องสอน
ฝึกไว้ค่ะระบบประชาธิปไตยนะ
โปร่งใสแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
นี่เอามาดู อันนี้นักเรียนม.5 เดี๋ยวไปดูใน True Move ได้
ภูมิ YouTube ค่ะ
YouTube ถูกต้อง อันนี้แอมมี่ อันนี้ทำหน้าที่อะไรเนี่ยสองคนเนี่ย กด L ทางออก มาดูครูไข่มุกน้ำใสจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ เราทำการเช็คชื่อก่อน เช็คชื่อเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าคูหานะ มี3คูหา
ชลดา
สามหูหา
โอเค
3หูหา
ชื่ออะไรคะ
จุดนี้นะครับ บอกชื่อแล้วก็จะทำการเช็คชื่อ โดยกรรมการจากกกต.อยู่2คนนะ
หมดแล้ว
กระต่ายนะครับกกต.เป็นไงครับ คนมาใช้สิทธิ์เยอะไหมครับวันนี้
ก็ใช้สิทธิ์เยอะนะคะแต่เราไม่ค่อยถูกเลือกเพราะว่าเราไม่ได้ลงอบต
เยอะนะ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ
ว่าไหน
ต่อแถวเลยครับ ต่อแถวเลย
ป.4/3 อ่ะเดินมาเดินมาชื่ออะไรคะ
น้องอยู่ตรงนี้เลย น้องก็เถอะขึ้นมา
มาตามจุดเลยตามจุดเลยปไหนครับ
ป.4/3 ครับ
ป 4/3 มาดูคูหาแรกนะครับ จากกกต.ส่งตรงมา
ไม่มีบัตรเขย่งแน่นอนครับ
ไม่มีบัตรเขย่งนะครับโปร่งใสแน่นอนครับทีมงาน
เพราะว่าเราใช้
ใช้อะไรครับ
Google Form ยังไงล่ะ
เพื่อนฟอ
เราใช้ Google Form ในการเลือก
โปร่งใสแน่นอนครับ เชื่อใจได้ครับ เลือกปุ๊บออกปั๊บไวมากครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วเลยครับ
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งนับ ดี
ใช่ครับ ดีนะครับ
ดี
ประหยัดเวลาขั้นตอนไม่เสียเวลามากนะครับ
ประหยัดกระดาษด้วย
ประหยัดกระดาษลดโลกร้อนนะรักโลกครับนี
รักโลกครับ
่
รักเด็กรักเด็กด้วย
เฮ้ยพูดอะไรพูดอะไรนะเอ้ยได้ยินนะเว้ย ใจเย็นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตอนเลือกนะครับอันนี้นักเรียนเข้ามาแล้วก็จะมีกรรมการนะครับควบคุมเลือกได้1เบอร์แล้วก็คลิกส่งแล้วครับกรรมการครับ เข้าได้เลยครับเครื่องนี้เข้าได้เลย ดูนะครับวิธีการ
เลือกได้เลย
ชื่นชอบเบอร์ไหนเลือกได้เลย
โอเค
น้องน้องน้อง
น้องน้องเครื่องนี้ว่างน้องน้องน้อง น้อง น้องน้องน้องเนี่ยน้องอันนี้
น้องน้องมาทางนี้ครับ
เครื่องนี้ ไปเครื่องนู้นว่างครับอยู่ปอไหนครับ
อ่าสี่ค่ะ
อนุบาล เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย เลือกเบอร์ที่ชื่นชอบเลยนะครับ
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
เลือกไหนอ่ะ
เดี๋ยวตีมือเลยไม่ใช่น้องออกมาออกมา คนเนี่ย คนดังนะครับหน้าหนาวดังไฟผิง แจ๋ว